จอดปั๊มไหนลงเซเว่นทุกปั๊มเลยอีปกีแต่ว่าซื้อเซเว่นละสิบห้าบาท เซมามาไหม
ไอ้แพ้ เอายังบอ
เอาน้ำแข็ง
ซ้ำเนี่ย
เอาดิไปซื้อน้ำแข็ง
บอเอามา ขอเงินแน่ร้อยหนึ่งข่อยบ่มีเงินสด แบ่งพันก็ได้แบ่งหาร้อยก็ได้
อันนี้ว่าได้นี่เงินไตเบี้ย
เป็นอย่างโอ้
เงินที่ใส่ไหนมียี่สิบบาท แล้วจะไปซื้อน้ำแข็ง
ขอจักร้อยเนี่ยข่อยสิโอนเงินให้ข่อยบ่มีเงินโส
มียี่สิบบาท
นะ ยามมื้อเช้าแทนที่สิกินโจ๊กกินหยังกินน้ำแข็งมาสั่นหนาวกระดอ
เออมันกินบ่ได้เหรอ
โอ้ย
อันนี้เงินไตเบี้ยบ่ได้เลย
เอาสิจ่ายเบียเอาสิโอนให้เดี๋ยวนี้ไหม
ฮะ
สิโอนให้เดี๋ยวนี้ไหม
มันจะไปกดใส่มันไม่บอกกด
ผมแม่นเงินอ่ะแม่
อันนี้ไปเติมเติมน้ำมันแหม
เอาตี
เออ
<laughs> เอาเงินเติมน้ำมันมาใส่ก่อนก็ได้อะ
นี่ยี่สิบบาท กูเบาแล้วเราอ่ะ
อุ้ยใช่เหรอ
เอาแบบปรากฏแบบปรากฏว่าอะไรดิ แบบแบบกดจักบาท
แม่
แปดบาทได้ยักถุงเลยยี่สิบบาทเลย
แต่สามยี่สิบเอ็ดข่อยมีอยู่บาทหนึ่งข่อยเติม
บาทมึงคิดเลขแบบไหนแปดสามยี่สี่ดิ
เอาเดี๋ยว
แปดสามยี่สิบเอ็ดพัน
แม่นอยู่จี
เออได้สองถุง
เออสามถุงข่อยมีอยู่
สอง แปดสามยี่สิบสี่
แม่นว่าแปดสี่สามสอง
เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด
เออ เออแม่นเอาไปสี่บาท
นี่ว่า สามถุง
แต่ว่าเอากระสอบบอกว่าสั้น
เออย่องลง
โอ้ยเอาละ
เดี๋ยวมันถึงช่องว่าง
มันมีช่องว่างนี่เนาะ
เออหยิบลงเออ
อุ้ยอะไรจังซื้อไม่ก็ได้ดอก
เอาเปรียบผู้บริโภคกัน
เจ้าน่ะเอาเปรียบผู้ขาย
แต่ยังผู้ขายกับผัวกูไม่นั่งเนี่ย
โอ้ย
เรียนบอก
เออเดียนนี่ดิฉันเนี่ย
เป็นท่านว่า
ดิฉันไปแล้วดิฉัน
แล้วไหน
ฮะ
ไปก้อนหรอ
ไปก่อนเนาะ มันเก่งไหม
พอเต็มตะเคียดอกขาสามถุง โอ้จะเอาขาดเอาแน่หน่อยแพ้
จะได้
บ่คิดเห็นอันเขาสิขาดขึ้นในปี
นี่มันทั้งเต็มนี่นี่เห็นไหม
โอ้ เอาล่ะเหี้ยเต็มพื้นอยู่
เอาละไว้เลยครับแม่ขายบูธเป็น
เอาไว้ถ้าเขาขายผู้อื่นเนี่ย
ใส่อีกถุงหนึ่ง